ถ้าเกิดตัดไปแล้วหนูอย่าเอานิ้วไปกด อย่างนี้นะ
ขอเป็นเพื่อนกันบ้างได้ไหมครับ
มันจะเหมือนเป็นการไปกระตุ้นมัน
ร้องได้ปะ
ได้เต็มที่ อ่ะนี่นะ อันนี้หนูรู้สึกไหม
ไม่ค่ะ
บางทีที่เราเจ็บอ่ะ มันคือหนังมาเบียดนะคะ แต่ไม่ใช่พอเราเจ็บแล้วเราไปตัดเล็บ ยิ่งเราตัดลึกเท่าไหร่ ข้างเล็บก็จะเป็นโพรง แล้วเวลาเราทำงานที่น้ำเข้าไปขัง มันก็จะทำให้ผิวหนังอักเสบ มันก็จะกลายเป็นหนังก้อน
เธอทำงานเกี่ยวกับน้ำด้วย ตลอด ล้างผักล้างอะไรด้วยไงพี่ก็
อืม ก้อนใหญ่เหรอจ๊ะ ขอบอกว่าใหญ่มาก อ่ะ มา อันนี้สมมุติว่า
สู้ๆสู้
สู้ๆ หลังจากที่สมมติโดนน้ำได้แล้ว ถ้าในซอกนิ้ว หนูหาเหล็กนะคะ ซับกดเข้าไปอย่างเงี้ย หนูดูความลึก หูลูก
ๆโอ้โห
ถ้าลึกอย่างนี้นี่ เหล็กแหลมพี่นี่ครึ่งมีดอ่ะ หนู น่าจะอย่างนี้เลยเนี่ย หนูดูสิ เนี่ย
อืมแถวบ้านไม่มีที่ทำด้วยไงพี่แล้วนางก็ชอบดู
เนี่ย แล้วก็ดำ น้ำมันเข้าไปขัง ถ้าหนูซับน้ำนะ ในเนี้ยมันจะไม่มีสีดำเป็นเหมือนตะไคร่น้ำนะ พอหนูเป็นเหมือนแบบนั้น มันก็จะทำให้หนูอะคันเจ็บ อ่ะ พร้อมนะ ความลึกแค่นี้ก็คือจะโดนประมาณตรงนี้ มากรุงเทพทั้งทีเอาคลิปไปฝากแม่มาจากไหนนะ
อุทัยธานีค่ะ
อุทัย ยังลูกยัง ขอหนึ่งถึงห้า เดี๋ยว
สู้
หนึ่ง สอง เก่งที่สุด
สู้
เป็นไง
ปวด
ใหญ่มาก อ่ะลูกออกแล้ว
ไหวปะ
ไหว
อืม
มันจะได้หายคัน
เก่ง
นี่
เก่งอยู่แล้ว
ใหญ่ไหม
อืม
ใหญ่มาก
หนูบีบจนจมูกหักแล้วมั้ง
เท่าในคลิปปะเท่าในคลิปที่ดูไหม
อ้าว
เท่าในคลิปที่ดูไหม
หุยก็เอาเรื่องนะ
เนี่ยโล่งไหม
โล่ง
นั่นแหละ